สวัสดีครับผมวุฒิชัยครับ รีวิวเครื่องเสียงในตอนนี้นะครับจะเป็นการรีวิวหูฟัง 3 เส้นนะครับหูฟัง 3 เส้นเนี้ยจะมีงบประมาณอยู่ในช่วงระดับประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาทโดยประมาณนะครับ หูฟัง 3 เส้นนี้จะมี Sony รุ่น H500 นะครับแล้วก็ Zero Audio รุ่น Mezzo แล้วอีกเส้นหนึ่งเส้นสุดท้ายคือ hifiman Re400 นะครับ มาเริ่มกันที่ Sony ก่อนนะครับอ๋อลืมไป อุปกรณ์ที่ใช้ทดสอบนะครับ ก็จะมีโทรศัพท์นะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นเพลง iPod Shuffle Gen 1 มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก ASUS นะครับ แล้วก็มีเครื่องเล่นเพลง Aune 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 รุ่น M1 นะครับ iPod Shuffle เนี่ยจะเป็นเครื่องเล่นเพลง MP3 ที่ผมถือว่าคุณภาพดีที่สุดเท่าที่ Apple เคยทำมานะครับ แต่ว่ามันก็เป็น iPod ในยุคอดีตนะ ซึ่งเครื่องเล่นเพลงในปัจจุบันที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็คุณภาพดีแซง iPod Shuffle ไปแล้ว แต่ iPod Shuffle ก็ยังถือว่าเสียงดีมากอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องเล่นเพลง Aune M1 เป็นรุ่นที่เครื่องเล่นเพลงที่เล่นไฟล์ Wave โดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นเครื่องแรกๆของวงการเพลงที่ให้คุณภาพระดับซีเรียสจริงจังนะครับ ก็คือเป็นเครื่องที่คุณภาพดีนั่นเอง ใช้แทน CD player ได้เลยนะครับ มาที่ Sony H500 ก่อนนะครับ Sony H500 เนี่ยเป็นหูฟังที่มีขั้วเสียบ 3.5 มิลลิเมตรมาตรฐานโทรศัพท์มาตรฐาน player ทั่วไปนะครับ ตัวนี้มีไมโครโฟนในตัวด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรุ่นที่มี 4 ขั้ว หรือมีขีดดำ3ขีดบนขั้วเสียบนะครับ ซึ่งเน้นออกแบบมาให้ใช้กับโทรศัพท์โดยเฉพาะ ตัวหูฟัง Sony H500 เนี่ยเป็น in-ear มันก็จะเป็นแนวเสียงที่มีเบสชัดๆนะครับ เสียง overall เนี่ยโอเคคือ balance ใช้ได้เลย แล้วก็มีด้านเบสที่ยกขึ้นมานิดนึง มันจะเยอะมากกว่าหูฟังแฟลตนิดนึง มีเสียงแหลมมากกว่าปกตินิดนึง มันเป็นการเหมือนเราเติม loudness ลงไปในลำโพง เสียงมันก็จะคึกคักขึ้น ฟังสนุกขึ้น ชัดขึ้นนะครับ เป็นหูฟังที่ overall แล้วฟังเสียงสนุกในทันทีที่ใช้เลย แล้วก็ฟังก์ชันที่มีไมโครโฟนเนี่ยทำให้มันใช้กับโทรศัพท์ ใช้คุยโทรศัพท์ได้ คุยกับโปรแกรมที่เราสื่อสารด้วยภาพและเสียงได้นะครับ อย่างแชทหรือ Talk กับโปรแกรมต่างๆนะครับ คราวนี้ หูฟังตัวต่อมา นิดนึงครับ กลับไปที่ Sony ก่อน Sony เนี่ย เวลาเราเอาไปฟังเพลงร็อกเนี่ย มันก็จะมันใช้ได้เลย มันก็จะเป็นเสียง balance ที่ยก loudness นิดนึง ฟังเพลงร็อกได้สนุกดี แล้วก็ ฟังเพลงอะคูสติกนี่ค่อนข้างดีเลย เพราะว่า มันยกเบสนิดนึง ยกแหลมนิดนึง มันสนุกมากนะครับ ถือว่าฟังเพลงบอสซ่าเพลงอะคูสติกเนี่ยใช้ได้นะครับ ต่อมาเป็น Mezzo Mezzo เนี่ยเป็นหูฟัง inear อีกตัวหนึ่ง ที่มี ตัวหูใหญ่มาก หูและจุกยางใหญ่มากนะครับ ซึ่งพอยัดเข้าไปในหูแล้วเนี่ยมันค่อนข้างคับ ค่อนข้างแน่นสำหรับผมนะครับ เราอาจจะต้องเปลี่ยนจุกยางนิดหน่อย ในหูฟัง Mezzo ตัวนี้เนี่ย แนวเสียงจะเป็นหูฟังแนว super bass หูฟัง super bass เนี่ยเบสจะเด่นมาเลยนะครับ เบสเด่นจนเสียงกลางธรรมดาไป แล้วก็แหลมก็ยกขึ้นมาซิกแซกซิกแซกอะไรเนี่ย เสียงตัวซอตัว S อะไรเนี่ยจะเยอะ เหมือนเป็นลำโพงบ้านที่เราปรับ EQ ให้ยกเบสให้ยกแหลมอะเป็นเหมือนกราฟิก Equalizer แบบตัว V ประมาณนั้นเลย มันฟังเบส เยอะๆอย่างเงี้ยมันเหมาะกับเพลงร็อกเพลงแดนซ์เพลงที่เน้นเสียงเบสสำหรับคนชอบเสียงเบสโดยเฉพาะ มัน ดูจะไม่เหมาะกับการฟังเพลงเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันก็สนุก ฟังเพลงร็อกเพลง Heavy Metal เนี่ย มันมาก แล้วก็ ข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือ เปิดเสียงดังๆ แล้วมันไม่พร่า แม้มันจะเบสเยอะ แล้วเราอัดมันดังดังดังมากๆ มันก็ยังไม่แตก ก็ถือว่า มีข้อดีตรงเรื่องความที่มันไม่แตกไม่พร่านี่แหละครับ หูฟังมีแจ็คเสียบแบบ 3.5 มิลนะครับ มี 3 ขั้ว หรือว่ามีขีดดำ2ขีดนะครับ ใช้กับเครื่องเล่นเพลงทั่วไป ใช้กับโทรศัพท์ที่มีรู 3.5 ก็ใช้ได้เลยนะครับ แต่มันไม่มีไมโครโฟนนะครับ ตัวต่อมา hifiman re400 re400 เนี่ย เป็นหูฟังที่ มี balance เสียงที่ค่อนข้างแฟลช มีความใส ความโปร่ง เสียงร้องโปร่งลอยชัดเลยนะครับ แล้วก็ ให้ balance เสียงเบสกลางแหลมที่พอดี เหมือนเป็นลำโพงบ้านดีๆ คู่หนึ่งเลย แต่ว่ามันต้องใช้กับจุกหูฟังที่ match กับขนาดรูหูของเราด้วยนะครับ หูฟัง inear เนี่ยมันจะมีจุกยางที่เปลี่ยนได้ เราควรจะเลือกเปลี่ยนให้มันพอดีกับรูหูของเรา re400 เนี่ยให้เสียงโดยรวมที่ดีละ ถ้าเราเลือกจุกยางให้เหมาะปุ๊บเนี่ย มันก็จะให้เสียงเหมือนเป็นหู earbud คุณภาพดีตัวหนึ่งเลยนะครับ ค่าตัวของ re400 เนี่ยจะประมาณ 2,000 บาทมั้งครับ ซึ่งให้น้ำเสียงเหมือนลำโพงบ้านชั้นดี เหมือนลำโพง high-end เหมือนลำโพงในห้องฟัง เหมือนลำโพงที่เราฟังในงานเครื่องเสียง balance เสียงเป็นแนวนั้นเลย น้ำเสียงก็เป็นแนว high-end เลย เพราะฉะนั้นใครสนใจลำโพงแฟลชเลือก re400 ก็ไม่ผิดหวังนะครับ ขั้วเสียบของหูฟังตัวนี้เป็น 3.5 มิลนะครับ แล้วก็เป็นสเตอริโอไม่มีไมโครโฟนนะครับ เป็นแบบมี 2 ขีด หรือว่ามี 3 ขั้วนั่นเองนะครับ re400 ถือว่าเป็นหูฟังที่ประทับใจที่สุดครับในบรรดา 3 เส้นนี้นะครับ ผมสรุปรวมๆนะครับ ก็คือถ้าเป็น Sony เนี่ย จะเป็นหูฟังที่ฟังสนุกฟังอะคูสติกก็เพราะนะครับ Overall เนี่ยใช้ได้ มีไมโครโฟนทำให้มันใช้งานกับโทรศัพท์ได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ เหมาะกับคนที่จะเอาไปใช้ร่วมกับโทรศัพท์ ส่วน Mezzo จะเป็นหูฟัง Super Bass เหมาะกับเพลงร็อกที่เหมาะกับคนชอบเบสเป็นชีวิตจิตใจเลยนะครับ ชอบสีสันจัดจ้านนะครับ ส่วน re400 เป็นหูฟังแนวแฟลชที่ให้ความใสความโปร่งให้เสียงร้องที่ชัดนะครับ เหมาะกับคนที่ชอบเสียง high-end แต่อยากได้หูฟังพกพานะครับ นี่ก็โดยรวมของหูฟัง 3 เส้นนี้นะครับ งบประมาณของพวกนี้กลุ่มนี้จะอยู่ในประมาณ 2,000 ถึง 2,500 บาท ก็ใครสนใจก็ลองติดตามที่ร้าน munkonggadget ดูนะครับ ก็ขอขอบคุณร้าน munkonggadget นะครับ ที่เอื้อเฟื้อสินค้าเอื้อเฟื้อหูฟัง 3 เส้นนี้มาทดลอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ